รายการต่อไปนี้อาจมีภาพเสียงและน้ำตากรุณาเตรียมป๊อปคอร์นและน้ำก่อนรับชม
ไม่อร่อยเหรอ ไม่อ่ะแบบรสชาติหิมะแตก ไม่อ่ะ
จังหวะตกลมรักเป็นอย่างนี้เสี้ยววินาทีที่ได้พบเธอ
คนไหนอ่ะตัวไหนอ่ะมึงไหน เชี่ยน่ารักจริง รู้สึกไม่มีแฟนแล้วนะมึงจะเอาเลยปะ อยากกินข้าวเดี๋ยวกูขายกิน เอาเลยเพื่อน มึงเงินเรา เมื่อเช้าใช่ปะมึงเห็นป่ะตอนที่แก๊งที่มันหันไปบายบายมันอะ เออเดี๋ยวว่า มันมีคนหนึ่งในแก๊งนั้นเว้ยแม่งเดินคล่องตีนกูแล้วมันไม่ขอโทษกูด้วย
ไหนอ่ะ
ใครวะใช่ผมเหรอ เออใช่อีหาอะไรอีซอยผมเลย แบบ อีเหี้ยไม่ขอโทษกูเลยแบบ เดินตัวไปเฉยหน้าเหี้ยมากเหี้ยสุดๆอะ มึงรู้ปะ จนตอนไหน
เอ้ยมึงโดดปะ
ที่ไหน
นี่ไง
ไม่ไม่โดดไปเรียน
เออเรื่องมึง
อยู่ในนั้นเนี่ยบ๊ายบาย
บาย
อันนี้แปลว่าอะไร
อันนี้แปลว่ากูเอง สวย
แปลว่าอะไรนะ
กูแปลว่ากูสวยสวย
สวยเอ้ยไปเข้าห้องน้ำ
ให้กูไปเป็นเพื่อนปะ
มึงปวดขี้หรือเปล่า
เชี่ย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 
ฮัลโหล
โหลมึง กูเจออีน้องคนนั้นที่มันเหยียบปิงแล้วมันมาเข้าห้องน้ำมึงมาเอามันเลยปะ
เออเออเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป อะไรอ่ะ มึงไอเด็กใหม่ตัวนั้นอ่ะมันมาคนเดียว อยู่ได้ตีไปละ ขอคุณเข้าน้ำปะ มึงตรงนี้ใช่ปะ
เออห้องน้ำนี่แหละมึงเข้าไปเลย
จูนไปเฝ้าประตูถ้ามันมาแล้วบอกกู เฮ้ยมึงใช่ปะอีเด็กใหม่ชื่ออะไรวะ ไม่มีปากเหรอเดินคล่องตีนกูแล้วไม่ขอโทษ มา ขอโทษกูสิขอโทษกูขอโทษกูสิ ขอโทษกูสิขอโทษกูสิขอโทษกูขอโทษกู
อีซันเดย์ทำไมมันไปนานจังวะ กูบอกแล้วว่ามันไปขี้ มันรีบวิ่งออกจากห้องไปอ่ะ มันไม่ตอบกูด้วยนะ เออ
ก็เจ็บเติบอยู่เด้ หัวใจเพไผสิบ่เจ็บ แห่งเป็นคนเก็บน้ำตาบ่ค่อยเก่ง
เฮ้ย
เชี่ยมึงมันเป็นไรวะ กูไม่รู้มันท้องเสียจะเป็นลมหรือเปล่าวะ เออไม่รู้เราเอามันขึ้นก่อน
ไม่ไม่
มันมันตื่นยัง มันตื่นแล้ว
ไหวแล้วค่ะ คือวันนี้หนูจะมาแจ้งเรื่องอะค่ะ คือช่วงเวลาประมาณบ่ายๆหนูโดนรุ่นพี่คนหนึ่งทำร้ายร่างกาย
แล้วลักษณะคนนั้นเป็นยังไง
ก็พี่เขาน่าจะ ไม่น่าจะค่ะก็ใส่แว่นตัวเล็กๆนิดนึงค่ะ
ครูพอจะรู้แล้วว่าคนนั้นเป็นใคร เดี๋ยวครูรับเรื่องไว้ เดี๋ยวไปประกาศเรียกตัวอีกทีนะ
ขอบคุณค่ะ
เนื่องจากเมื่อวานมีนักเรียนมาแจ้งเหตุว่า เกิดการทะเลาะวิวาทขึ้นที่ห้องน้ำขอให้นักเรียนที่มีส่วนเกี่ยวข้องมาพบครูที่หลังเลิกแถวค่ะ เธออีกแล้วนะมันนี่
เขาหาเรื่องกันก่อนนะครู
เธอก็ใจเย็นๆสิไหน
โหเป็นครูคุยใจเย็นป่ะแบบ
แล้วเธอจะให้ครูทำยังไง
ครูก็ช่วยหนูสิครูก็รู้ไม่ใช่เหรอพ่อหนูเป็นใคร ต้องงี้ดิครู
ไหนพวกเธอลองเล่าเหตุการณ์มาสิ พอพอพอนั่งลงเลย เนี่ย เธอทีหลังเธอก็ขอโทษให้เพื่อนเขาเห็นสิ แล้วทำไมเธอไม่ขอโทษให้เพื่อนเห็นส่วนเธอก็ใจเย็นๆหน่อย ไม่ใช่ไออ่ะก็จะไปเอาเขาอย่างเดียว เธออะขอโทษเพื่อนด้วย ขอโทษตอนนี้เลย
พูดค่ะแต่เขาก็ผิดนะ
แต่เธอก็ผิดไง ขอโทษเขาสิ แค่นี้ก็จบละ
มันเป็นเพราะฉันเองในวันนั้นทำให้เสียงเพลงเราหมดความหมายย้อนไม่ได้สุดท้ายเขาหายไป